ถ้าคุณต้องการเปิดโปงเธอนะ ผมกับตระกูลลู่สนับสนุนคุณเต็มที่ ไม่จำเป็นต้องเปิดโปงเธอ เพียงหาโอกาสเอาชนะเธอก็พอ แต่ก็ไม่ต้องให้คุณช่วยนะ คุณอยู่ข้างฉันเพียงพอแล้วค่ะ อาจารย์ยาที่ผมสั่งมาผมจัดมาแล้วนะครับ ขอโทษนะครับ ผมมาผิดเวลาไปหน่อย <coughs> นี่คือยาแก้พิษที่ฉันคิดค้นขึ้นใหม่ หากคุณไม่โกรธสุ่มสี่สุ่มห้ายาเหล่านี้จะทำให้ชีวิตคุณยืนยาวเพิ่มขึ้นได้สักหนึ่งปี อ่า เพิ่งบอกอยู่หยกๆอย่าโกรธสุ่มสี่สุ่มห้าไอ้หมอนี่ ป้อนยาคุณแบบนี้คงพอใจนะ หล่อนพูดแบบนี้จริงๆนะ ใช่ค่ะ ฉันน่ะโกรธมากจริงๆ คุณหนูใหญ่ตกอับ กล้าดูถูกอาจารย์ได้ไง ฉันต้องสั่งสอนหล่อนให้หลาบจำ ช่างเถอะ อย่าถือสาเลย แม้หล่อนจะลอกเลียนแบบงานของฉันแต่ก็เพื่อการกุศลนะว่าเป็นเรื่องดี อาจารย์เนี่ยใจดีเกินไป ลู่จิว ฉันจะให้เธอชดใช้ นางผู้หญิงคนนั้นมาถึงขั้นกล้าพูดว่า แม้สามารถแทนที่ตัวตนของมันได้ แต่ก็ไม่สามารถขโมยความรู้ความสามารถของมันไปได้ ลู่จิว แกเป็นใครกันแน่ ดูเหมือนคุณจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ มีอะไรหรือเปล่า แค่เรื่องเล็กน้อยนะ ฉันไม่เป็นไรหรอก คุณกำลังจะเข้าร่วมการแสดงในละครจินหัวถัง และอารมณ์ไม่ดีจะทำให้ผิวแย่ลงนะ คนบ้า ฉัน คุณจง จินหัวถังจะเปลี่ยนนางเอกแล้ว ว่าไงนะ ฉันเป็นผู้เขียนต้นฉบับจินหัวถัง จะมาเปลี่ยนตัวฉันได้ไง เพราะเนื่องจากมีข่าวลือบางเรื่อง คุณก็ลองอ่านคำค้นหาที่กำลังมาแรงตอนนี้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ได้ไง ข้อความเวยปอ ราชินีแห่งภาพยนตร์จง กำลังทำเรื่องชั่วร้ายมากขึ้นทุกที โดยบอกว่าเธอและซูม่านเวี่ยเป็นเพื่อนรักที่ผูกพันกัน แอบพาคู่หมั้นของซูม่านเวี่ยเข้าห้อง เพื่อนสนิทแบบนี้ใครจะกล้ามี จงเหวินหญิง จินหัวถังเปลี่ยนตัวเอกได้แล้ว น่าเกลียดที่สุด ใครหน้าไม่อายแย่งได้แม้กระทั่งคู่หมั้นของเพื่อนสนิท เฮ้ยนี่มันฝีมือใคร สั่งให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ควบคุมคอมเมนต์ อย่าเพิ่งให้เรื่องความสัมพันธ์ของฉันกับเซ่าเฉิงเผยออกไปในตอนนี้ไม่ใช่หรือไง นี่มันอะไรกัน ทางการตลาดได้ควบคุมดูแลอย่างดีแล้ว แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามีคนจ่ายเงินมากกว่าเพื่อติดสินบนพวกเขา ใครหรือใครกล้ามีปัญหากับฉัน ลู่จิว ต้องเป็นมันแน่แน่ เรื่องที่ท่านสั่งผมจัดการเรียบร้อยแล้วผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนไหน ไม่มีอะไรนะครับ แค่ลงทุนสร้างหนังซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนนางเอก เรื่องงานนะ คุณ กำลังหึงผมเหรอ กลัวว่าผมจะมีผู้หญิงข้างนอกใช่ไหม ใครหึงไม่ทราบ คนตระกูลลู่ต้องการพบฉัน <laughs> ได้สิ ตกลงตามที่พวกเขาต้องการ เป็นอย่างที่คิด คนตระกูลลู่จะหาเรื่องอีกแล้ว